สวัสดี สวัสดีห้าทับสี่นะคะ ภาพที่เห็นอยู่ในตอนนี้ก็คือคะแนนถามตอบของหนูทั้งหมดนะคะ ได้มาจากการที่ครูพิมพ์หมายเลขหนึ่งตามจำนวนเลขที่ที่หนูเคยตอบเอาไว้ก็คือในสมุดทดของครูนั่นแหละนะคะ อ่ะ มันเหมือนรหัสมอส แกเยอะมาก เยอะมากจริงๆนะคะ ครูจึงใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ขอเวลาอีกไม่นาน ฉันจะทำตามสัญญานะคะ เป็นเพื่อนกับลุงตู่ค่ะ ไปต่อค่ะ อันนี้คุณครูทำถึงช่องนี้แล้วค่ะ ปึ๊บ ช่องชมพู ช่องชมพูนี้คืออะไร คือคะแนนรวมทั้งหมดค่ะ อ่ะ ทุกคนเป็นพยานนะว่าครูรวมใช้สูตรถูกนะคะ อ่ะ หลายตาจับจ้องนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นยันสุดท้ายนะคะ ไปต่อค่ะ อ่ะ ปึ๊บ ทีนี้ช่องชมพูช่องนี้นะคะ อ่ะ ขออนุญาตซูมค่ะ ในมือถือมันน่าจะมองเห็นเลขลำบากอยู่นะคะ อ่ะ คือคะแนนรวมของแต่ละคนนะคะ อ่ะ คะแนนรวมอันนี้ใครดูไม่ทันในคลิปนี้ไม่เป็นไรนะคะ อ่า นี่คือคะแนนภาพรวมไปต่อค่ะ maximum ก็คือ หกสิบเจ็ด ค่ะ ต่ำสุดก็คือ ศูนย์ ค่ะ ก็คือตอบไม่ได้เลย ไม่เข้าเรียนเลย ไม่หือไม่อือเลย มีนค่ะ ค่าเฉลี่ยค่ะ ได้ ยี่สิบแปด แต้มค่ะ อีสองช่องนี้คืออะไร อ่ะ เก็บเอาไว้ก่อนค่ะ จึ๊บ เดี๋ยวค่อยบอก อ่ะ ลบออกไปก่อน อ่ะ มา ถัดไปค่ะ ทีนี้เนื่องจากว่ามันจะมีเพื่อนคะแนนสุดโต่ง เห็นปะ ต่ำสุดก็คือพวกที่ไม่หือไม่อือนะคะ หรือถ้าเป็นพวกที่หือที่อือเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง เห็นไหม ได้สามแต้ม ห้าแต้ม แต่ขณะที่เพื่อนที่สูงสุดได้ หกสิบเจ็ด แต้ม ครูจำเป็นที่จะต้องตัดอีพวกคะแนนเยอะๆเนี่ยออกบ้างนะคะ ทีนี้ตัดออกกี่คนล่ะ ครูลองสุ่มตัดออกนะคะ ทั้งหมด ห้า คนนะคะ ก็จะเป็นคนนี้ มีเลขที่สาม เลขที่ห้า เลขที่สิบหก เลขที่สิบเก้า เลขที่ยี่สิบ ห้า คนนี้ก็คือ ห้า คนแรกที่ได้คะแนนสูงที่สุดนะคะ ตัดออกไปเรื่อยๆค่ะ จาก หกสิบเจ็ด นะคะ ต่ำสุดก็คือเพื่อน ห้าสิบสอง นี่ ตั้งแต่ หกสิบเจ็ด ถึง ห้าสิบสอง ครูตัดเพื่อนทิ้งเลยค่ะ ทีนี้ถัดไปจะเหลือเฉพาะ สี่สิบ กว่าๆแล้วค่ะ ซึ่ง สี่สิบ กว่าเนี้ย อ่ะ น่าจะโอเคแล้วนะคะ ก็เลยลองตัดแค่ ห้า ท่าน ปรากฏว่าโอเคใช้ได้ค่ะ ค่าเฉลี่ยจาก ยี่สิบแปด นะคะ จากสูงมากเลยนะคะ ลดลงเหลือแค่ ยี่สิบสี่ โอเค งั้นเอาตามนี้นะคะ ทีนี้หลักการถัดไปครูจะอ้างอิงคะแนนรอยทดนี้เป็นหลักนะคะ ครูจะมาคิดช่วงคะแนนกันค่ะ ว่าจะ จะเอาช่วงเท่าไหร่ ขั้นตอนแรกครูหาพิสัยก่อน พิสัยหาได้จากเอาค่าคะแนนสูงสุดลบค่าคะแนนต่ำสุดค่ะ อ่า ถัดไปค่ะจะหาความกว้างของอันตรภาคชั้นค่ะ interval หาได้จากเอาค่าของพิสัยค่ะ หารด้วยจำนวนชั้น จำนวนชั้นเนี่ยมีทั้งหมด ห้า ชั้น ก็คือคะแนน หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ห้า ชั้นนะ หาร ห้า ความกว้างของอันตรภาคชั้นคือ เก้าจุดสอง ดังนั้นครูขอใช้ เก้า ละกัน คะแนนต่ำสุดมันคือ ศูนย์ ขออนุญาตไม่นับค่ะ ขออนุญาตสตาร์ทที่เลขหนึ่งค่ะ อ่ะหนึ่งนะคะ วิธีการนับนะ เพื่อนเอานิ้วมานะคะ หนึ่ง เอามันไม่มีกล้องนี่หว่า นับหนึ่งจนกระทั่งถึงเก้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า หนึ่งถึงเก้า จะได้หนึ่งแต้ม ถัดไปค่ะ ตั้งแต่สิบเป็นต้นไปค่ะ นับไปให้ครบเก้านิ้วค่ะ สิบ สิบแล้วนะ ถัดไปค่ะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบ สิบแปด ถูกไหมคะ ปึ๊บ อ่า คนช่วง ช่วงนี้ได้แต้มสอง ถัดไป สิบเก้า ค่ะ นับให้ครบเก้านิ้วนะคะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ได้แต้มสาม ถัดไปตั้งแต่แต้ม ยี่สิบแปด ค่ะ ใช้นิ้วเท่านั้นนะ ห้ามจับ ยี่สิบแปด ไปบวกเก้านะ เพี้ยนทันทีนะ ใช้นิ้วนับนะคะ เริ่มจาก ยี่สิบแปด ค่ะ ไปค่ะ นิ้วแรกค่ะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบหก แต้มค่ะ คนเหล่านี้จะได้แต้มสี่ค่ะ ถัดไปค่ะ สามสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ อันนี้ขออนุญาตใช้คำว่า สามสิบเจ็ด อัพละกัน ก็คือได้แต้มเต็มค่ะ ก็คือห้า จะเห็นได้เลยนะคะว่าค่าเฉลี่ยของเราเนี่ย อันนี้คือคะแนนปลอมนะ ที่ตัดคนเก่งออกนะคะ ห้า คนนะคะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ถูกไหมคะ อ่ะ ยี่สิบสี่ อยู่ในช่วงนี้ค่ะ เห็นไหม ค่าเฉลี่ยของห้องก็จะกลายเป็นได้ประมาณ สาม แต่ถ้าสมมติว่าไปดูคะแนนจริงๆแล้ว มีนของห้องเนี่ย ถ้าไม่ตัดคนเก่งออกเนี่ย มันคือ ยี่สิบแปด นะคะ เห็นไหม ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ค่าเฉลี่ยต่างกันเยอะมากเลยนะคะ อ่ะ เราจะยึดตัวนี้เป็นหลัก ขออนุญาตไฮไลท์ไว้ก่อน ปึ๊บ ทีนี้การคิดคะแนนการใช้ช่องคะแนนเราจะใช้ช่วงฟังก์ชันนี้นะคะ เพื่อตัดเกรดค่ะ ไม่ใช่ตัดเกรด ตัดคะแนนเป็นเต็มห้าค่ะ ช่องที่ใช้คือช่องชมพูนะ ช่องชมพูคือช่องที่ชื่อ ไอ อี ค่ะ เอาของวิมลสิริเป็นตัวหลักละกัน ยืมหน่อยนะคะ ไอ อี สี่สิบสาม ค่ะ ถ้าน้อยกว่า สิบ อ่า จะได้แต้ม แต้มหนึ่งนะคะ เห็นไหม ถ้าน้อยกว่า สิบ นะ ก็คือตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้า นะคะ ได้แต้มหนึ่ง อ่า ไปต่อค่ะ I E I สี่สิบสาม ถ้าน้อยกว่า สิบเก้า คำว่าน้อยกว่า สิบเก้า ก็คือ สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ นะคะ ได้แต้มสอง ถัดไปค่ะ ทำนองเดียวกันเลยค่ะ ต้องน้อยกว่า ยี่สิบแปด ได้แต้มสาม สามารถสคริปต์ สามารถกระโดดข้ามคลิปนี้ไปแบบไวๆก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ไง U E I โอเค ห้า โอเค ปึ๊บ อ่า โอเคค่ะ จะเห็นได้ว่าอย่างวิมลสิรินะคะ ได้คะแนนรวมคือ สี่สิบสอง ถ้าดูช่วงแล้วก็คือช่วงนี้ค่ะได้ ห้า เห็นไหม ห้า ตรง อ่ะ ขออนุญาต copy นะคะ วาง ลากให้ยาว อ่า นี่ก็คือคะแนนรวมทั้งหมดนะคะ ปึ๊บ สังเกตนะคะ ที่ครูใช้คือครูใช้ช่อง ไอ อี นะ ช่อง ไอ อี คือช่องนี้นะคะ ปึ๊บ ดูคะแนนช่องนี้เป็นหลักนะคะ อันนี้สีขาวคือคะแนนทดนะคะ ถัดไปเวลาที่ครูกรอกคะแนนครูจะเอาคะแนนช่องนี้เป็นตัวกรอก แต่มันจะมีนักเรียนบางท่านที่ครูต้องลบคะแนนออก เช่น จึ๊ด เพื่อนได้ศูนย์ ดังนั้น Extra จะกลายเป็นศูนย์ทันทีค่ะ มาดูอีกค่ะว่าใครได้ศูนย์อีกนะคะ ตึ้ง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  นี่ไง ศูนย์ ศูนย์ อ่า คะแนนรวมก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ทีนี้วิธีการเช็คนะคะว่าการตัดคะแนนแบบนี้ดีหรือไม่ดี ครูจะทำแบบนี้ค่ะ อ่ะ ขออนุญาต copy ก่อนนะ อันนี้ติดฟังก์ชันอยู่นะช่องนี้นะคะ ขออนุญาตวางเป็นตัวเลข อ่า เป็นตัวเลขแล้วนะ ถัดไปค่ะ ครูจะเช็คค่าเฉลี่ยค่ะ ระบายดำ ปึ๊บ แล้วก็มาดูค่าเฉลี่ยข้างล่างค่ะ เห็นเมาส์ครูเนาะ ครูไม่ต้องใส่ฟังก์ชันก็ได้ ดูพร้อมกันนะคะ ค่าเฉลี่ยจะกลายเป็น สามจุดสามสองห้า อ่ะ ก็คือ สาม กว่าๆ สาม กว่าๆก็คือคะแนนครึ่งหนึ่งของช่องคะแนนเต็ม ซึ่งก็คือเขาเรียกว่า ครึ่งหนึ่งแหละ ใช้ได้นะคะ อ่ะ ดังนั้นทุกคนก็จะกลายเป็นคะแนนเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวคะแนนเหล่านี้นะคะ ครูจะแคปหน้าจอแล้วก็แปะไว้ให้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ บายจ้า